เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้า บ้านสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ เป็นบ้านยกพื้นนะครับ ใต้ถุนสูง เทพื้นให้เรียบร้อยครับ ใต้ถุนก็เทพื้นให้เรียบร้อยแล้ว พื้นที่ชั้นบนก็อยู่อาศัยกันได้ ด้านล่างก็จะก่อล้อมเป็นทำบ้านสองชั้นก็ได้ครับ รอบๆก็บรรยากาศดีติดแม่น้ำด้วยนะครับ เลี้ยงปลาในกระชังกันได้สบายๆ ทำเรือนนั่งเล่นริมน้ำลมโชยเย็นสบายชิลๆเลยนะครับ แปลงนี้ โฉนดคุดแดงนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม น้ำไม่ท่วมครับ แปลงนี้น้ำไม่ท่วมถมสูง ใกล้กับถนนสายเอเชียด้วยครับ เดินทางสะดวกใกล้เซเว่น ใกล้โลตัสเอ็กเพรส ไม่เปี่ยวไม่กันดารครับ หาของกินง่าย แต่บรรยากาศดีร่มรื่น ติดแม่น้ำด้วยครับ กับราคาเพียงหนึ่งล้านสามแสนบาทเท่านั้นเอง บ้านพร้อมที่ดินโฉนดคุดแดงครับ หนึ่งล้านสามแสนบาทติดแม่น้ำ มีพื้นที่เกือบสองงานนะ พื้นที่เกือบสองงาน แปลงนี้อยู่ในอำเภอบางปะหัน ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ